โย่สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TAEJK.TV นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Bubble Simulator นะครับ ใน part ที่ 3 แล้วนะฮะ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ไปถึงยอดสุดของเกมนี้แล้วล่ะ ก็นะครับเดี๋ยวเราจะไปเอาพาน้องๆเนี่ยไปเก็บเพชรกล่องละ100,000กันนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนี่ยก็พยายามขึ้นไปข้างบนให้ไวที่สุดแล้วกันนะก็จะมีกล่องเพชรเนี่ยให้เราเก็บนะครับผม ซึ่งมันการันตีเลยว่าได้100,000เนี่ย แต่เราต้องลงเนี่ยตอนนี้เราอยู่บนสุดแล้วก็จริงนะแต่เราต้องลงไปเก็บกล่องเนี่ยกล่องมันจะอยู่บริเวณในแถวเนี้ยข้างล่างเนี้ย ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเสียงผมเป็นอย่างนี้นะผมเพิ่งไปฉีดยามา <laughs> โอเคแล้วข้างล่างนี้ก็จะมีกล่องอยู่นะครับผมนี่ค่อยๆเก็บลงไปนะค่อยๆลงไป มันจะเป็นเกาะนะเกาะสำหรับกล่อง มันจะมีกล่องเงินแล้วก็กล่องเพชรนะครับผมเพชรม่วงเนี่ยเพชรม่วงนะครับเก็บเอาไว้ทำพวกเปิดสัตว์นะครับผม ซึ่งโคตรดีนะซึ่งผมก็ยังไม่ได้สัตว์ดีๆหรอกแต่ผมก็บอกว่ามันโคตรดีแล้วกันนะเอาเป็นว่ามันโคตรดี <laughs> นะใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอยู่ข้างล่างนี่แหละนี่เจอแล้วกล่องใหญ่ๆตรงนี้ นี่กล่องนี้ได้ประมาณ100,000นะอยู่ที่สัตว์เลี้ยงของเราด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนี่ฮะ104,000นะครับผม ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ที่ตัวก็ตีว่า300,000แล้วกันนะครับผมนี่เก็บนี่ก็น่าจะครบ300,000แล้ว โอ้ยังไม่ครบอีกเหรอ นะครับผมเพชรนะฮะสำหรับเกมนี้นะครับก็จะบอกว่าหาได้จากไหนบ้างเนี่ยหนึ่งนะครับผมทำ quest นะครับนี่จะมี quest ขึ้นตรงนี้เลย นี่ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับก็จะได้เพชรเยอะเรื่อยๆนะรวยเพชรรวยเพชรเดี๋ยวขออนุญาตปิดลูกโป่งก่อน มันใหญ่เกินหน้าเกินตาระหว่างเดินเนี่ยเราก็ทำการคลิกไปด้วยนะแล้วก็เก็บพวกกล่องเพชรแถวๆนี้ไปด้วยก็ได้นะ เพราะว่ากล่องเพชรพวกนี้ก็ให้เราเยอะเช่นกันเนี่ยผม โอเคนะเดี๋ยวเราไปอันนี้กันดีกว่าเปิดสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับซึ่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมแนะนำให้สุ่มแบบตัวโหดๆไปเลยนะกล่องดีๆไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวลองไปดูข้างบนเดี๋ยวมันเป็นราคาเท่าไหร่บ้าง อันนี้อ๋ออันนี้เป็นเกาะโอ้ยเข้ารูผิดเดี๋ยวเก็บก่อนขอเก็บก่อน โอเคออกก่อนออกก่อน โอ้ยเป็นหวัดนิดนึงเนี่ยขอโทษด้วย ไม่ได้ตั้งใจจะเป็นหวัดเลยจริงๆอันนี้ชั้นบนสุดนะครับก็จะมีไข่เนี่ยที่ใช้ สุ่มเนี่ย200,000เพชรนะครับผมซึ่งผมจะสุ่มอันนี้แหละลองอุ้ยไข่มันลูกระเบิดมันเริ่มเลย โอเคครับสุ่มครับผม ขอเป็นตัวดีๆหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวได้ตัวแบบธรรมดามาเนี่ยเอ้ยแล เราได้แลมาครับผมเอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องได้ระดับแลนี่ผมก็ดีใจสุดๆแล้ว โอ้โหคูณ60ถอดตัวไหนดีนี่คูณ17เอาโอ้โหตัวนี้คูณเงิน15แต่แบบ มันดีอ่ะอันนี้ก็ดีอ่ะ นี่คูณเงินตั้ง17 ผมเอาตัวนี้ออกแล้วกันนะดากอนเจอกันนะจ๊ะ นี่เอาตัวนี้ใส่แทนครับผม เย็ดเคอย่างโหด <laughs> โอเคนะที่เหลือแล้วก็ค่อยๆเก็บเพชรไปนะนี่เก็บไปเรื่อยๆนะค่อยมาเปิดตัวอันกล่อง 200,000 นี่แหละ นะเนี่ยเปิดไข่ฟองละ 200,000 เพราะว่า work สุดละ นะครับผม เกมนี้นะผมก็ติดเป็นอันดับหนึ่งที่สุดตอนนี้ที่ชอบที่สุดก็คือเกมนี้แหละนะลองลงมาจาก Paint Simulator เนี่ยน้องๆไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมพี่เล่นแบบนี้บ่อยเพราะพี่ติดนะ พี่ติดมากเลยช่วงนี้ ตอนนี้พี่เก็บลูกบอลให้มันครบล้านก่อน คือเดี๋ยวเราจะไปขายแล้วมันจะได้ประมาณ 600,000 เนี่ยตอนนี้ เราเก็บไปเรื่อยๆก่อนนะตอนนี้มันยังไม่เยอะนะตอนนี้ยังไม่เยอะ เป่าไปด้วยนะระหว่างเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็เป่าเป่าเป่าไปนะ ไม่เสียเวลาหรอกนะค่อยๆเป่าไปเรื่อยๆนะแล้วก็เก็บพวกกล่องและลอยเล่นอยู่แถวนี้แหละผมก็จะลอยเล่นอยู่ตรงนี้แหละผมไม่ได้ไปไหนไกลเลย นะอันนี้ก็บางทีผมก็ กดค้างไว้อย่างงี้นะแล้วก็แบบ <laughs> เอาเมาส์อะไรหาอะไรมาทับเมาส์เนี่ยแล้วก็ออกไปข้างนอก20 นาทีมันก็จะหลุดนะ ก็อย่างน้อยมันก็ได้ช่วยอะไรหลายๆอย่างลดเวลาในการเล่นเนี่ยเพราะว่าผมต้องอัดคลิปให้น้องๆได้ดูกันซึ่งแบบกว่าจะได้อัดแต่ละคลิปเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเนี่ยในการคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับผมว่าจะอัดอะไรดีว่าวันนี้อะไรประมาณนี้แหละฮะ โอเคกล่องละ 1,000 โหแป๊บเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเดี๋ยวเราไปเก็บกล่องเงินด้วยกล่องเงินขึ้นยังวะ อ้าวกล่องเงินยังไม่ขึ้นเหรอ อ๋อนี่มันไม่ใช่กล่องเงินนี่หว่านี่มันกล่องเพชร เนี่ยว่ากล่องเงิน ถ้ากล่องเงินน่าจะอยู่ข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวเราไปเก็บกล่องเงินด้วยแล้วกัน กล่องเงินก็ได้เยอะนะไม่ใช่ว่าได้แต่กล่องเพชรอย่างเดียวนะเว้ย แล้วก็อื่นเราลงไปข้างล่างก่อนแล้วกันเนี่ย นี่ระหว่างนี้ก็กดเป่าลูกโป่งไปด้วยนะครับน้องๆมันจะได้แต้มด้วย นี่แบบพี่เนี่ยนะพี่เป่าตลอดเวลาเลยลูกโป่งมันจะขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ก็เข้าเกาะนี้ไปเอาเงินก่อน เดี๋ยวเร็วๆนี้ผมคิดว่ามันจะมีการอัปเดตแมปใหม่เข้ามาแหละนะต้องรอกันสักหน่อย นี่เก็บเงินหูถึง 200,000 เฮ้ยจังหวะนี้ผมว่าผมไปซื้อลูกโป่งใหม่ได้แล้วล่ะลูกโป่งอันละล้านอะ โอเคแล้วเราจะกลับโลกไปน่าจะไปโลกไหนนะโลก3ป่ะ นะน่าจะประตูที่3เนี่ย เอากดเข้าผิดเฉย เข้าไป ไหนดูหน่อย ประตูน่าจะอันนี้ครับ อันนี้แหละอันนี้คือขายแล้วได้คูณ2นะนี่ ชิงเนี่ยตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 1,500,000 นะครับผม แล้วก็ทำรับภารกิจด้วยนี่ก็จะได้เพชรเพิ่มมาอีก เนี่ยเรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆ เรามันสายชิลจากนั้นก็กลับรู2 <laughs> อย่างงงนะเว้ยเกมมันก็จะเดินเดินวนๆอยู่ตรงนี้แหละ นี่กลับมารู2แล้วก็มาซื้อของตรงนี้ครับ ซื้อลูกโป่งเนี่ย ก็ราคาที่ซื้อได้ตอนนี้ก็น่าจะเป็นอันนี้แหละ 1,250,000 โอเคจัดไป นี่ฮะดีที่สุดในตอนนี้ก็เก็บได้ทีละ345ละ ก็ยังดีกว่าอันเดิมอ่ะเนาะ และส่วนนี้นะครับผมเปิดมาแม่งได้แต่ตัวกากาก กากมากกากสุดๆผมพูดเลยว่ากากมากๆผมจะลองเปิดให้ดูดีไหมเนี่ยเก็บไปเปิดอัน200,000ดีกว่าไม่คุ้มอ่ะเปิดอันนี้โคตรไม่คุ้มเลยผมพูดเลยว่าไม่คุ้มสุดๆนะอย่าไปลองเปิดนะถ้าเกิดเราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วมันก็คือสบายแล้วแหละ เหลือเราก็เล่นตามปกติฮะแต่เราก็ติด top 10 เองแหละ <laughs> ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ดูพี่เดี๋ยวพี่ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละแล้วก็ลงไปข้างล่างไง พยายามไปอยู่บนเกาะที่มันได้เงินนู่นนี่นั่นโน่น นี่ระหว่างโดดลงมาก็เก็บกล่องนะกล่องละตั้ง 1,000 นี่แต่ถ้าเกิดมันเป็นตู้เซฟอย่างเงี้ยจะได้เยอะนะนี่ 2K นิ่มๆเนี่ยนิ่มๆเลย แต่ถ้าเป็นกล่องอย่างนี้ก็ 1,000 นะ กล่องใหญ่หน่อยก็จะได้เยอะหน่อย ตามขนาดและแรงศรัทธา แต่ทุกๆ40กว่านาทีเนี่ยประมาณ50นาทีน้องๆก็แบบ ตั้งเวลาไว้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะแจก 100,000 เนี่ย 100,000 เพชรเนี้ย ทุกๆ50นาทีตั้งเวลาไว้เดี๋ยวมาเล่นตอนนี้เล่นตอนนี้อะไรเงี้ยมันก็ช่วยเราได้เนี่ยโดยที่เราไม่ต้องเติมนะ เกมนี้ถามว่าเติมมันก็เก่งแต่ไม่ต้องเติมดีกว่านะผมว่ารู้สึก อุ้ยนี่ 4,000 กองใหญ่ได้เยอะกว่าคือเกมนี้เอาตรงๆเลยไม่เติมก็ได้ ไม่เติมก็โหดเหมือนกันนะแค่ขยันเล่นเท่านั้นเอง เนี่ยขยันเก็บอยู่ตรงนี้วิ่งอยู่แถวนี้ก็ได้ไม่ต้องขึ้นตามผมหรอก เนี่ยวิ่งอยู่2ด้านเนี่ยมันก็จะมีกล่องให้เราเก็บอยู่2ด้านนะ ด้านนี้เก็บเสร็จแล้วด้านนู้นเกิดต่อดูนะดูนะ ชิง5 4 3 2 1อ้าวไม่เกิดวะ รอมันเกิดเดี๋ยวมันก็เกิดนะ <laughs> นี่ไงมันเกิดไปแล้วนะ เกิดต่อแล้วก็เก็บต่อฮะแล้วก็วิ่งไปด้านนู้นต่อ แล้วกดลูกโป่งกดเมาส์ค้างไว้นะฮะไม่เป่าลูกโป่งไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องไปรีบนะเกมอย่างเงี้ย ชิวๆไป เนี่ยนะเราก็เก็บอยู่แถวๆนี้ก็ได้ รออีก38นาทีนะเห็นไหมมันก็จะเกิดมาอีกกล่องนึง เอ๊ะดีจะตายสบายด้วยแต่ถ้าเกิดอยากเล่นแบบไวๆหน่อยก็นี่โดดเล่นลงไปเลยนะ เก็บพวกกล่องเนี่ยเห็นไหม ตามก้อนเมฆ เนี่ยเก็บเรื่อยๆแต่แนะนำมาอยู่บนๆนะแถวๆข้างล่างไอ้พวกกล่องพวกนี้จะได้น้อยละ มันจะได้แค่เศษเสี้ยวนะ เศษเสี้ยวอารยธรรมดูมันเก็บเราจะได้แค่400-500นะไม่ถึงพันเห็นไหมเราต้องไปอยู่บนๆนะ ซึ่ง <laughs> เราต้องลงไปข้างล่างแล้วเข้าประตูแล้วขึ้นข้างบนใหม่แล้วก็ไหลลงมาใหม่ นะมันก็จะได้น้อยๆหน่อยแถวๆนี้ ก็แต่มันมีข้อดีคือมันมีเงินไงมันมีกล่องเงินตรงนี้ไงแต่ถ้าน้องๆอยากได้เงินนะครับก็มาเก็บ โซนนี้แหละแต่ถ้าเกิดอยากได้เพชรก็ข้างบนนะ ถามว่าเงินตอนนี้สำคัญไหมโคตรสำคัญเพราะว่าเราต้องซื้อลูกโป่งขั้นสุดท้ายให้ได้ก่อนนะมันจะช่วยเยอะแต่ถามว่าอะไรสำคัญที่สุดอันนี้ผมจะพูดเลยว่าสัตว์เลี้ยงสำคัญที่สุดนะ ถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงที่ดีนะครับผมบอกเลยว่า เล่นแป๊บเดียวก็โหดนะสัตว์เลี้ยงคูณสักพันอย่างเงี้ยโอ้โหเก่งเกินนะ อยากได้สัตว์เลี้ยง legendary มากเลย นะผมเก็บตังค์อยู่เนี่ยผมเก็บตังค์ซื้อมันอยู่อย่าลืมรับ quest ด้วยนะข้อเสียผมก็คือชอบลืมรับ quest นะ เพราะว่าเราเป่าลูกโป่งก็เกินไปหลายอันแล้วแต่เราต้องรับ quest ด้วยไม่งั้นมันไม่นับเนี่ย แล้วก็เก็บเวลพวกสัตว์เลี้ยงให้เรียบร้อยนะสัตว์เลี้ยงผมว่าเวล17บ้างเวล7บ้างตัวใหม่นี่เวลเท่าไหร่แล้วดูกัน ตัวใหม่ก็เวล3อยู่เลยนะถ้าเวลเยอะมันก็จะคูณเข้าไปอีกนะ มันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆฮะ เราก็จะไปเปิดเอาตัว rare อีกนะแต่ถ้าเกิดแล้วเราได้ตัวแบบ Legendary นะผมบอกเลยว่าแม่งเกมนี้ผมจะเป็นเทพเจ้าให้ได้เลย <laughs> นะผมจะไม่เติม ถ้าถามว่าเติมไหมก็เติมแหละแต่เราก็จะเติมให้น้อยลงไง หุย คูณเยอะจังวะตัวนี้โอ้โห โหสู้แพนด้าแพนด้าที่ผมซื้อมาแม่งยังดอยเลย เฮ้ยนี่คูณเงิน2เท่าเลยนะเนี่ย อันนี้คูณโอ้โหนี่2เท่า เฮ้ยอันนี้ VIP อันนี้วิ่งไวครับ อันนี้บวกสัตว์เลี้ยงอีกโอ้โห อันนี้ double XP อันนี้สัตว์เลี้ยงเพิ่มอะไรวะ XP ไวขึ้นนะฮะ โอ้ โหน่าสนใจว่ะน่าเติมมากเลยนะ แต่คือช่วงนี้ตังค์ไม่ค่อยมีอ่ะแถมหน้าตาก็ไม่ค่อยดีอ่ะถ้าเป็นแบบนี้น้องจะรักพี่ไหมอ่ะ เฮ้ยทำใจแป๊บเติมดีไหมเนาะ เติมให้เด็กมันดู JK แค่นี้เองไม่ตายก็หาใหม่ได้ โอเคฮะกี้ใครไม่รู้พูดนะเป่าประสาทผมให้ผมเติมแป๊บนะ เล่นเกมนะครับก็พยายามอย่าไปเติมเยอะนะครับผมก็เติมเท่าที่เรามีแรงนะครับ คือเกมบางเกมเนี่ยผมนะพูดเลยผมเป็นคนที่ไม่เคยเติมเกมนะครับ เล่นเกมอะไรก็ตามผมไม่ค่อยเติมหรอกนะขี้เกียจเติมนะ เอาเป็นว่าเราไม่ต้องเติมแล้วกันนะครับผม เฮ้ยไม่ได้เติมนะนี่ไม่ได้เติมนี่แค่แบบทดสอบลองกดเล่นๆนะ ไม่รู้ว่ามันใช้ได้หรือเปล่าเนี่ย โหต้อง800เลยเหรอเนี่ยโอ้โห ข้าวกูกี่มื้อเนี่ย ขอคลิปนี้500ไลค์ฮะ กดเพื่อเป็นการให้กำลังใจเต้ JK โอเค อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ยไม่จ่ายตังค์เนี่ยมันจ่ายไวจังเลยวะ จ่ายไวเกินนะบางทีอ่ะ งั้นอย่าไปเติมมันเยอะนะฮะเกมมันไม่ค่อยดีหรอกฮะคือเราเติมเกมนี่เราแบบเสียผู้เสียคนมาเยอะเลยนะ เฮ้ยแย่แย่แย่โอเคครับตอนนี้เรากลับมาสู่เกมกันต่อนะก็รับ quest ก่อน <laughs> ไหนที่เราจะช้อปปิ้งกันมันมีอะไรบ้างผมว่าเงินคูณ2ก็สำคัญนะซื้อไว้แล้วกันเนาะ เงินคูณ2เอ้ยแต่มัน เดี๋ยวนะเงินมันไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่วะ ถ้าเกิดเราเก็บได้10 ล้านแล้วใช่ไหม มันก็จะตันแล้วสำหรับลูกโป่งผมคิดว่าเราซื้อเพชรดีกว่า นะอันนี้เราเล่นแบบชันฉลาดหน่อยนะซื้อแบบชันฉลาดนะ โอเคซื้อเพชรคูณ2นะครับ แล้วก็ VIP Classroom ไม่ต้องไปซื้อหรอกนะไม่จำเป็นวิ่งไวถามว่าจำเป็นไหมก็ซื้อไว้ละกัน149 Robux เองไม่แพงเท่าไหร่ นะพอซื้อไหวอยู่ อันนี้บวกสัตว์เลี้ยงอีก5ตัว อันนี้เก็บไว้ก่อนนะเรายังไม่อยากเอามาคิดนะส่วนนี้จะ unlock เป็น ultra เนี่ยผม double XP XP ยังไม่ต้องครับ XP ผมว่ายังไม่ต้องเนาะ จำเป็นหรือเปล่าวะ นะ XP จำเป็นหรือเปล่า อันนี้เป่าลูกโป่งแบบ fast คูณ2อันนี้ผมว่าจำเป็นนะ499 Robux เอาแค่จำเป็นพอนะวันนี้ผมจะไม่ซื้ออะไรมากมายนะโอเคแค่นี้แกพอแล้ว นะ <laughs> เดี๋ยว Robux หมดนะเนี่ย fast มัน fast จริงหรือเปล่าวะมัน Fast and Furious เปล่า Fast and Furious เปล่า fast จริงป่ะเนี่ย ถ้าเกิดเราเป่าลูกโป่งไวใช่ไหมมันก็จะได้เงินไวไง นี้ก็จะได้ quest ไวด้วยไงล่ะ โอ้เอ้ยมันเริ่มเป่าไวยังวะ เดี๋ยวนะ ผมไม่รู้มันเริ่มเป่าไวยังอะต้องออกเกมเข้าใหม่หนึ่งรอบหรือเปล่าเนี่ย ต้องลองนะฮะก็ตอนนี้คือมันก็เหลือของที่ผมไม่ได้ซื้ออีกหลายชิ้นนะเพราะว่ามันเกินความจำเป็นผมวะ ผมคิดว่าเงินคูณ2ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะ ส่วน VIP โหผมไม่เข้าหรอกห้อง VIP ผม VIP แต่ผมจะได้ชื่อ VIP นะเว้ย เอาไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> เอาไว้ก่อนอันนี้5ตัวเอาไว้ก่อนนะโอเครอทำใจได้เมื่อไหร่ก่อนค่อยว่ากันเนาะ โอเคนะ เดี๋ยวขออนุญาตออกเข้าเกมใหม่แป๊บนึงนะเพื่อดูว่ามันคูณ2หรือยังเนี่ยสักครู่นึง โอเคเข้าเกมมาแล้วเดี๋ยวลองดูสักหน่อยนะมันคูณหรือยังโอ้โหเกมยังโหลดไม่เสร็จเลย จิงกระดองจิงกระดองโหดูฮะตอนนี้ โอ้ย fast แล้วรอบนี้ fast แล้ววิ่งไวด้วย วิ่งไวด้วยครับวิ่งไวด้วย <laughs> ตอนนี้ fast แล้วครับความไวของปีศาจดูการวิ่งผมสิอ๋อได้อยู่ได้อยู่ก็ fast speed เดี๋ยวเราลองไปเก็บแร่พวก เพชรสิมันจะคูณ2หรือเปล่าไหนครับอุ๊ยอ้าวตก เดี๋ยวเข้า warp ไปผมก่อน โหวิ่งไวเกินนะวิ่งเข้า warp ตัวเอง โหแม่งตัดหน้ากูเลยตัดหน้ากูเลยแบบนี้ตัดหน้าแบบนี้พี่ไม่ชอบเลยว่ะ เดี๋ยวปิดลูกโป่งก่อนนะโอ้โหเก็บกล่องใหญ่เนี่ย น่าจะคูณแล้วแหละนะจากการที่ผมได้ทำการดูมา อึ๊บ เก็บสิ อ้าว คูณหรือยังวะ น่าจะคูณแล้วเนาะ คูณแล้วครับน่าจะคูณแล้วน่าจะคูณแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าคูณหรือยังนะแต่ก็น่าจะแล้วแหละ ก่อนจบคลิปนี้ผมขอเก็บสัก200,000นะฮะผมจะเปิดอีกกล่องนึง นะ200,000เพชร เพชรม่วงเพชรม่วง ฮึบ อ้อไม่ถึงอ้อตกยาวไม่ โรบินโอเคไม่มีทางตกหรอกระดับ JK แล้ว เนี่ย ไม่รู้สึกว่าเติมกันที่มันวิ่งมามันทำให้เราควบคุมการเดินทางของเราได้ง่ายขึ้นมากเลยนะ ชิบหายละพูดเยอะเกิน <laughs> ตรงนี้ โอเคได้อยู่ อึ๊บ มาก้อนนี้ก้อนนี้ต่อ ผมต้องฝึกบินตรงนี้ให้ทั้งคล่องๆก่อนนะ ผมมั่นใจนะผมบินตรงนี้ได้คล่องนะผมจะเก่งมากๆเลย ใกล้แล้วเว้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว เก็บทุกกล่องที่ขวางหน้ายูฮู แง่ไม่ต้องแปลกใจนะทำไมช่วงนี้มีแต่คลิปBubble Simulator เนี่ยเพราะว่าติดเนี่ย น้องๆไม่ต้องถามว่าพี่ติดเกมอะไรบ้างนะน้องๆก็เห็นกันอยู่นะ พี่เป็นคนอย่างนี้เลยน้องๆ <laughs> โอ้ย เก็บ โอเคน่าจะคูณแล้วแหละ ไม่คูณก็ต้องคูณเว้ย ถ้าไม่คูณแล้วไม่ต้องคูณแล้วก็ต้องคูณของคูณคูณคูณคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามาลงตรงนี้จ้า เก็บหน่อยอีกนิดเดียวโอเคครบแล้ว จากนั้นนะครับเราจะขึ้นไปข้างบนกันโดยการวาร์ปเลยเนี่ย เราจะเข้าประตูแล้วก็วาร์ปไปเลยเพราะว่าเราจะไม่เสียเวลาแล้วไป let's go เข้าไป ไหน ร้านขาย เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน ฮึบปิดตาครับน้องๆปิดตาด้วยปิดตาด้วยยูฮู เฮ้ย epic ว้าว สุดยอด very cool อู้ผมได้ epic โอ้เป็นการเติมที่คุ้มค่าคุ้มสุดๆครับวันนี้ ไม่เกลือไม่แห้ง epic epic ตัว epic มาด้วยครับน้องๆโอ้เย่ เอาไหนออกดีวะ เอาตัว ตัวไหนดีวะเนี่ย ตัวนี้ออกแล้วกันโอเคเอา epic เข้าแทน เช็ดเค สุดยอดสุดยอดไปเลยทีนี้เป่ากระจุยกระจาย เป่าแบบไม่มีพังไม่มีวันตายเยี่ยว speed up speed up โอเคครับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะเจอกันคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์ถึง500ด้วยนะเป็นกำลังใจให้เจ๊ตะกี้ด้วยก็ด้วยครับผมเจอกันครับบ๊ายบาย